สวัสดีครับ แนะนำตัวหนะครับ
ครับ
โอ้โหเนี่ยมาจริง ๆ ด้วยว่ะฮะ เก่งกุ้งเก่งเขามา ฮะ
เอามาแล้วครับ
นี่สแน็คครับฮะโค้ด
เอาน้องไปเป็นมือตกปลาฮะ
เดินทางเลยดีกว่า
นายตกเป็นป่ะปลาได้ฮะตกปลาฮะ
โอ้ยฟ้าสวยอ่ะ
อุ้ยท้องฟ้าสวยมากเลยว่ะท็อป
เออไง
โห
สวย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 จริงว่ะ
ยิ้มต้อนรับ
สุด
นายตก
พวกเราอ่ะ
ยอดเลยอะ
ปลาเป็นป่ะ
จานพวกอะไรก็ได้
อันนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะครับ ข้างหลังครับ พันท้ายครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ตอนนี้เราจะเดินทางไปหาอะไรกันนะพี่วัตถุดิบเหรอ
วัตถุดิบหากะเพราในในเขื่อน <laughs> จะหาเจอ
บอกให้ว่าแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับ วิถีชาวบ้านที่กำลังจะเลือนหายไปใช่ไหมพี่
อ่านี่ครับ นี่นี่ผมอยู่บนแพนะครับ แพกลางน้ำนะครับ บนเขื่อนนะครับเขื่อนเขาแหลมนะครับเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ
ไปนั้นไปเลยพี่
อ่าโอเค อ่ะ
เดินทางนะ let's go
เดินทางแล้วนะครับ โอเค นี่
let's go
พันท้ายครับ พันท้าย พันท้ายนอละเก่ง <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูอีกทีบรรยากาศดีป่ะ <laughs> ได้อยู่นะนะดีทั้งบ้านอยู่ในคลองเก่า ดีได้ปะ
เดี๋ยวผลิตคุณผลิตเรือ คุณผลิตเรือคุณพายเรือไม่เป็นคุณก็จบแล้ว
อ่าเป็นไง
เป็นไงวนไปสิเนี่ยหมุนติ้วติ้วติ้วเป็นลูกนิมิตไปเลย
นี่จะให้ดูวิวนะวิวล้อมรอบเป็นไง
โอเค โอเค
วิวล้อมรอบวิวล้อมรอบวิวล้อมรอบอ่าอ่าอ่า
นี่ นี่นี่มันเป็นมุมแบบเขาเรียกกี่องศานะพี่
เออสามร้อยหกสิบองศาอะไรนะครับ เก่งกุ้งกิ้งบอกว่า
ผมขอ ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึงสักครั้งหนึ่ง
ฝันให้ไกลแล้วไปไม่ถึง
ไปให้ถึงดิ
โอ้นี่คือบรรยากาศเป็นไง สุดยอด วิธีพายเรือแบบใหม่ เออ ดีไว้ยนี่มันชักเขยอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เครื่องทุ่นแรง
เฮ้ย
เฮ้ยดีเว้ย
เฮ้ย ชอบชอบเรือติดเครื่องเว้ย
เออเครื่องทุ่นแรงเว้ยใช้ได้ได้ ไอเดียดีครับ ไอเดียดี ถือว่าไอเดียนี้ผ่าน เฮ้ย เร็วด้วยว่ะ
ก็สมัยเรียนผมก็พูดไอเดียนะครับไอ้
ไอเดียดีเว้ย
เฮ้ย
ถือว่าผ่าน
เฮ้ย
แม่งคิดได้ยังไงวะเนี่ยเร็ววะเนี่ย
เฮ้ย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 พี่พี่โยจับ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 พี่ไว้ได้นี่โอเค
อ่าอ่า โอ้เร็วเว้ยเร็วมากเลย เฮ้ยท็อปเร็วว่ะเร็วว่ะ
ดีป่ะ อ่า
สแน็คเร็วเว้ยแม่เก่ง เก่งกุ้งกิ้งนี่แม่สฉลาดแสนรู้
เอาเอาแค่ฉลาดพอ ไม่ต้องถึงกระแสรู้
อ่ะ มาครับ อ่ะโค้ชท็อป อ่ะเก่งพี่ เลี้ยงครับ
เอาละจริงเหรอ
เราจะกระโดดนี่เก่งกุ้งกิ้งท็อปไรเฟิล
คือท็อปอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนี้
โยนนี่ท็อปนี่
ภาพใกล้ภาพไกลอะ
นี่นี่นี่โอเค พร้อมยังสแน็คนับ
อย่า
หนึ่งสองไป
ไป แล้ว
พี่โยลงลึก
ทำไมมันลึกจังวะทำไมมันลึกจังวะ
ไป พอพี่แตะน้ำปุ๊บมือพี่อ่ะมือพี่ต้องตีน้ำเลย
ลึกจังวะ
เทคตัวได้เลย
เก่งสัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์เหรอครับ
เออเป็นไงครับเมื่อกี้ทำไมคุณไม่กดกล้อง
เออสัมภาษณ์อยู่
โอ้โห โอ้โห คุณรู้ไหมว่าตอนที่ผมเอาหลังไปลงไปกระทบน้ำอ่ะ ผมตีลังกาม้วนหน้าเนี่ย คือผมจบด้วยราวดอฟเนี่ย มึงรู้ไหมว่ากูลงทุนหลังมาเท่าไหร่ แล้วมันมึงไม่กดถ่ายเฮ้ยเอานะไอ้ช็อตหนึ่ง
ช็อตไหม
เอา
เฮ้ย
อ่ะ
ยอด
แสบอ่ะ
ตายเก่งลงไปเหี้ยเราจะได้วะ
โยนราคาหลังแล้วโยนราคาหลังแล้ว
เทคได้ แต่หลังต้องลงอ่ะ
โยนราคาหลังแล้วอะ
ไม่ได้เลย
หัวลงหัวลง
เฮ้ยเหี้ยตูดลง
เจ็บป่ะ
กางเกงหลุดเลยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่หลังนะตูด
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับ
เฮ้ยทุกคน
อันนี้ก็อยู่บนแพ แพแม่ยุพินอำเภอทองผาภูมิเขื่อนเขาแหลมวชิราลงกรณ์อันนี้ก็เก่งกุ้งกิ้งไหมครับ เหนื่อยไหม
โอ้โห สุดยอดครับวันนี้กิจกรรมมากมายครับพายเรือโดดน้ำอ่า
อืม
ตกปลาตกหมึก ตกหมึกไปทะเลไอ้สัตว์กูลืม
เอ้ยแล้วนุ่นใครอ่ะ นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้โห
เขาก็ยังเหมือนเดิม
เจ้าของสวนสัตว์ลพบุรีครับ พี่ไม้ครับ
เอาแล้ว
อันนี้ก็มือกล้องนะครับสแน็คครับ วันนี้สแน็คเป็นมือกล้องอ่ะชั่วคราวถ่ายได้ดีมาก
โอ้
เยี่ยมมาก
สแน็คถ้ามึงไม่กดอีกทีให้มึงอมสแน็คกันนะ
เออ เออ ใช่ใช่
โอเค
อ่าขออนุญาตเทคทีละที
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องมายืนอย่างนี้แล้วคุณก็มาอ่ะยืนตัวอย่างนี้นะอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็อ่ะเขาคำนับก่อนนะโอเค
ได้ได้ ไม่ไม่ไม่ผมผมมีท่าของ
อ่าอ่าโอเค
ยิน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 นักกีฬา
อ่าโอเคเอาครับ
อ่า
หนึ่งสองสาม
เว้ยจ้า
ว้าวอ่ะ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 เนี่ยดู
เดี๋ยวเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
มาแล้ว เฮ้ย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 
โอ้ยอ่อนว่ะ
ทำไม ไม่ได้โดดน้ำโทษทีมันอึดเหรอลุง
ยังยัง
ลุงมันอึดปะ
อืด
อันนี้ลุงอะไรนะครับ
นะ
อันนี้ลุงอะไร
ไหม
ลุงไหวนะครับปลาปลา
ไหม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 
ลุงไหมปลากดครั้งนี้มันอึดนะลุงนะ
โอ้โห
นี่เดี๋ยวเราจะเอาไปกรุงเทพ
มา
<laughs> เอิดเหมือนลุงไหมป่ะ <laughs> นี่ทหารเก่าครับเซียนทะเลสาบด้วยเซียนทะเลสาบ ดับเหรอ
อยากได้เครื่องใหม่แล้ว
แล้วเราจะกลับยังไงอะพี่ ฮะ ไปได้อะโอ้ยพี่นี่ลุงเขาดำน้ำเลยนี่น่ะสวัสดีครับ <laughs> ลุงเขาดำน้ำเลยอ่ะโห
กรึบบ่
ดูเลยสุดยอดเลย
กรึบบ่
แน่นอนอะ
สวัสดีครับไม่ได้ยินบ่
สวัสดีครับ คุณน้าสวัสดีครับตามหาปลากดปลากดนี่เลี้ยงยากกว่าพี่เอาดำเอาเหรอ เฮ้ยเจ๋งอะต้องดำเฮ้ยได้แล้วโอ้โหบานเลยเอาเป็นไง
เอาหมดเลยไหม
นี่ไงโอ้โห พี่ไม่มา บานเลยท็อปแหมไม่มา แกงเอากี่ตัวดี
ใหญ่เลยพี่
ฮะ
นี่กลับไปดูหน่อยไหม
เอากี่ตัว อยากตัวเล็กๆ กี่ตัว
แล้วแต่พี่
เอาเอาไม่ต้องกี่ตัวหรอกพี่แค่แค่มาชิมเฉยๆเอามาสองตัวพอ สองตัวพอนะ
สามตัว
สามตัวสามตัวพี่ เลือกตัวใหญ่สุด
เหรอเนี่ยพี่ ทำไมมันไม่ถึงไม่ใหญ่เลย เลี้ยงเลี้ยงไม่ดี ว้าว
อ๋อต้องเฝ้า พอแล้วดิสามตัวพี่ ได้แล้วครับสามตัว เอากี่ตัวดิ
โอ้
เอากี่ตัว
เอาทั้งสามตัวมาแล้วลุง
อ่ะ
ตัวใช่ไหม
เอาตัวใหญ่ก็ได้
ตัวใหญ่อะอ๋อปรากฏจะเป็นอย่างนี้นะ
นี่แหละ
นี่ตัวกำลังกินใช่ไหมอย่างเงี้ย
กำลังกิน
กำลังกินครับโอ้โหเป็นไงกำลังกินเลยอะ
สองปีเนี่ยเลี้ยงมาเนี่ย
เหรอ
ทำไมมันโตช้าอะครับ
มันมันมันปลา มันพันปลา มันไม่ได้นั่นไง
อันนี้เขาเรียกกดอะไรกดครั้งเหรอ
กดคังครับ
ที่จริงพันธุ์ปลามันต้องทำหมันนะมันจะโตเร็ว
ไม่รู้ไหม
อันนี้กดกดอะไรนะลุง
ไอ้กดคัง
กดค้างเอาไปลวกจิ้มเนี่ยอร่อยนะ
ใช่เขาต้มยำไม่ใช่เหรอ
โอ้
เฮ้ยลวกจิ้มด้วย ต้มยำด้วย
ลูกลูกกิมอะ
เอาไปผัดเผ็ดก็ได้ลวกจิ้มอ่ะโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย
ลูกกิมสุดยอด
รสจิ้มเนี่ยลุง
เออ
ลวกจิ้ม
ต้มยำ ไม่เอา
โค้ชซื้อให้พ่อ
ไม่หรอกผมไม่ให้พ่อกิน ตัวผมไม่เอา
ปรปรากฏมันจะแพงอะนะ
ไปครับ
มันโตช้านะ มันเลยแพง
โตช้านี่ใช้เวลาตั้งสองปี
เฮ้ยทำไมมันเหมือนปลาดุกเลย
ไม่ใช่
ฮะ
นี่กดขัง
อย่างนี้เราแช่ไม่ได้หลายวันนะ
โอ้โห
ฮะถ้าเรากินไม่หมดอ่ะ
สองปี
ถ้ากินไม่หมดเราก็แช่ไว้
สองปีกว่าจะโตเนี่ยนะถึงว่า
ได้ สองปีนี่นะเลี้ยงเนี่ย
ทำไมมัน
มันไม่ใช่ว่าปีเดียวไม่ใช่นะปลาพวกเนี้ย
ใช่ มันโตช้า
ตัวช้าถึงมันแพงไง
มา
ไปจัดการ
ไป
ลมเย็นมากเลยครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ อันนี้เราอยู่บนแพแพแม่ยุพินอำเภอทองผาภูมิ
นี่ตลาดที่เราไปแวะ
จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้อยู่ในเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ เขื่อนเขาแหลม โอเคเดี๋ยวเรากลับละอ่ะเป็นไงครับ สแน็คทีนี้
ใส่ถุงที่มันไอ้เนี่ย
นี่ถ้าไม่ติดว่านะ
มีลมอ่ะแล้วเป่าเป่าลมเข้าไปได้ป่ะ
ต้องรีบกลับนะ ก็คงจะอยู่ต่อ
ได้
โอเค
อ๋อ
เด็กท้ายเรือเก่านี่หว่าเนี่ย ไอคนเนี้ย
เก็บเชือกขึ้นมาเลย
เชือกขึ้นมาดิ
เฮ้ยเก็บเชือกด้วย เออ รู้หน้าที่หน่อย เดี๋ยวมาทำงานใหม่
วันนี้เราจะเดินทางด้วยอ่าไตเรือมืออาชีพนะครับ
ใครครับ
นี่และที่สำคัญคือ
ใครครับไต่เรือมืออาชีพ
ไตเรือก็คือ อ่าพี่เอก
พี่เอกอีกแล้ว
นี่อะไรวะไอ้สัสอะไรวะ
พอพอไปร้านกาแฟอะไรเงี้ยบอกร้านปิดสองตามครั้งก็ปิดหมด พี่เอกใช่ไหมครับ พี่ พี่อะไรนะครับ
พี่กิตครับ
พี่กิตครับท่าน ถึงฝั่งแล้วนะครับ อันนี้ก็เรือถึงฝั่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปที่รถกัน แล้วเราก็กลับรังสิตใช่ป่ะโค้ชอ่า นี่ครับโค้ชได้ปลามาสี่ตัวครับ ฝีมือมากเลยครับ บอก ไม่น่าเชื่อนะครับคนอย่างโค้ชจะตกปลาได้ทั้งสี่ตัวกดค้างเลย
ไม่น่าเชื่อแล้วผมก็ไม่เชื่อด้วย
<laughs> อะไรนะพูดหน่อยเด้
ไม่น่าเชื่อแล้วผมก็ไม่เชื่อด้วย
เออว่ะเดี๋ยวเจอกันครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมาอีกเดี๋ยวผมจะโทรมาหานะพี่โอเคมากครับพี่โอเคครับ สวัสดีครับ เนี่ยสวัสดีสวัสดีเก่งลาพี่เขาแล้วนะโอเคพี่สวัสดีครับ
เจอกันพี่ พี่เอกครับตั้งชื่อใหม่
อะไรนะ
ตั้งชื่อใหม่พี่เอก
พี่พี่เปลี่ยนชื่อแล้วนะพี่เอกครับพี่กิต โอเค